กล้าใหม่ใฝ่รู้กับโครงงานกล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชนปีที่ 9 ในสัปดาห์นี้น้องๆทั้ง 20 ทีมสุดท้ายในโครงงานกล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชนซึ่งจัดโดยธนาคารไทยพาณิชย์ได้กลับมาสรุปผลการดำเนินโครงงานต่อหน้าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกทีมลุ้นระทึกกับผลการตัดสิน 5 ทีมที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโครงงานกล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชนปีที่ 9 ได้แก่โครงงานโปรแกรมตรวจและดูแลรักษาสุขภาพตนเองด้วยสมุนไพรจากมหาวิทยาลัยพายัพโครงงานสารจากสารใจสารภูมิปัญญาไทยให้ยั่งยืนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโครงงานต้นกล้าสดใสเพิ่มทักษะใหม่ให้ผู้พิการทางสายตาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตลำปางโครงงานการเคลือบสระน้ำเลี้ยงปลาด้วยน้ำยางธรรมชาติจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและโครงงานพลังน้ำบวกพลังใจกลับไปช่วยชุมชนชาวเขาจากวิทยาลัยเชียงราย มาร่วมติดตามการลงพื้นที่ทำงานของทั้ง 5 ทีมได้ในสัปดาห์หน้า